อันนี้เรามาอยู่ที่วัดสวนแก้ว อันนี้เป็นร้าน นะครับ อาหาร ในวัดสวนแก้วเนี่ย บรรยากาศร่มรื่นเลยนะครับ มาวันพุธ ก็เยอะ ไป สิงหา มีร้านกาแฟ โสด นวดนะครับ คนเลย แต่มีที่ กินได้นะครับ นั่งกินกัน เห็นไหมครับ นี่เป็น ภายในบรรยากาศร้านนะครับ ก็เดินดูกันเรื่อยๆครับ ใครว่างๆก็มาเที่ยวนะครับ ที่วัดสวนแก้ว เนี่ยมีมีดขาย มีสมุนไพร อันนี้สมุนไพร อบตัว สูดดมได้ นี่ครับ มีขนม เนี่ยน้ำผึ้งก็มีขวดละ250น้ำผึ้งแท้ บรรยากาศธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยมีรากต้นไม้อยู่เนี่ย เลื้อยมาเลยไหลลงมา <laughs> อยู่ข้างล่างเนี่ยนี่ฮะ มีว่านชักมดลูก นี่มีเห็ดหลินจือ นะฮะเห็ดหลินจือแห้ง นะครับ มียาสระผมก็มีครับ ยาสระผมครีมนวดผม คร่าวๆนะครับเนี่ย เพื่อนๆว่างๆก็มานะครับ เนี่ย ผมมาเดินวันธรรม โปร่งสบายนะครับ บรรยากาศก็เป็น มงต้นไม้เยอะเลย นะฮะ ที่จอดรถก็มีนะครับ ที่จอดรถเยอะเลย ดูที่จอดรถฮะ มีสวนแก้วของฝากนะครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ